พี่น้องเบิ่ง พ้อแล้ว หามาตะโดนคักละเบิ่งค่ะ ดอกใหญ่ดอกเป๋ดอกปักเอฟ เบิ่ง เฮ้ย เบิ่งค่ะ โอ้ย ดอกนี่ว่าเอาให้เป็นเสื้อค่ะ เบิ่ง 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 บานที่นี่ เบิ่ง ป่าเห็ดเขาอยู่หวานกำลังน้อยๆ เห็ดเผิ่งพี่น้อง เบิ่ง กำลังดอกงามๆ เบิ่งค่ะ อุ้ย อุ้ย สลม หมุนป่าเบิ่งดอกนี่บานพี่น้อง นี่ เบิ่งค่ะ นี่ เบิ่ง เบิ่งค่ะ ปาดถึงโทษ ถึงโทษ ถึงโทษ พี่น้อง เบิ่ง เฮ็ดจังไหนบานที่นี่ นี่พามาเอาอีกดอกหนึ่งค่ะ มีไผเห็น ให้ดูนะคะ ดูค่ะ โอ้โห เลิศเลอเปอเสือค่ะ สี่ดอกนี่ แกงอิ่มนะคะพี่น้อง เบิ่ง แกงอิ่มเลยค่ะ ตากแดดไว้ เบิ่งพี่น้อง ซื้อมาดอกใหญ่ดอกโตแท้พี่น้อง เบิ่ง สิเบิ่ง อันนี้ดอกนี่เฒ่า เบิ่งลูกมันละ ลูกมันบ่ได้เฒ่าเด้อหัวพี่ ผู้ใดอยากเก็บผุนเบิ่งเด้ เบิ่งลูกมัน หนึ่งลูก สองลูก สามลูก นี่เห็นบ่ค่ะ เออ พ่อใหญ่โตเก็บแหม โอ้ย นี่เก็บบ่ได้ เบิ่ง นี่หนึ่งลูก นี่ดอกหนึ่งเห็นบ่ค่ะ ปึ๊บ สองลูก นี่ค่ะ สามลูก เบิ่งลูกนั่น อีกลูกหนึ่งให้พ่อใหญ่โตเก็บ
ลูกหลาไหม เอาลูกหลาดิ ลูกหลาหมู่
เอาบ่ได้แล้วไหม เดี๋ยว เชื่อโลด เบิ่ง นี่ เบิ่ง สามดอกแกงอิ่มพี่น้อง เบิ่ง เฮ้ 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 มา เดี๋ยวมาปาดขาบาดนี่ มา เดี๋ยวเพิ่นปาดขาบาดนี่ เอ้ย ซุบ มาเบิ่ง สิปาดขาให้เบิ่ง เบิ่ง แต่ละดอก เบิ่ง นี่อ่ะ อันนี้แม่ หนักๆ แบบนี้ โตได้สิพาย เอาแม่มีถุงอยู่ เอาบ่ เอาก็ได้คันมี มันยากนำผู้สิพายเลย เห็ดดอกใหญ่ๆ นี่ ว่ามันหยังนี่พี่น้อง เก็บแล้วบ่อยากพาย
เอามาถุงไหน บ่ต้องเอาดอกวะ
ปานใด
มันสิบ่มุนบ่แม่ เอ้ย มันสิใหญ่
เวลาตะลิตนเสี่ยวกูเถอะสู เสี่ยวกู เสี่ยวกูสิปากแห้งปากเจอมากเหรอสู เอ้า
ลูกเล็กมันไปใส่คือเห็นเก็บ
เอาลูกเล็กมันออกมาปาดอีก